ดูเหมือนว่าหัวใจจะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับนักร้องหนุ่มอย่างว่านธนกฤตล่าสุดนะครับถูกจับตามองอีกครั้งหนึ่งหลังจากโพสต์ภาพถือช่อดอกกุหลาบนะครับช่อโตและสารพัดเรื่องของกุ๊กกิ๊กนะครับในวันวาเลนไทน์รวมถึงแท็กหาสารวัตรบีบีตำรวจสาวคนดังนะครับงานนี้เนี่ยทำให้หลายคนสงสัยนะครับว่าคนนี้เนี่ยคือรักใหม่หรือเปล่าแต่ล่าสุดนะครับสารวัตรบีบีเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มว่านนะครับก่อนขึ้นร้องเพลงพร้อมกับแคปชั่นว่าหน้าตึงโบเหรือคะคุณพี่ศิลปินซึ่งหนุ่มว่านก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบฝ่ายหญิงว่าโบเดียวที่ดิฉันคุ้นเคยคือโบราณค่ะเอาเย้าหยอกกันแบบนี้นะครับและมาดูแลก่อนขึ้นเวทีอย่างนี้ด้วยก็ขอแสดงความยินดีกับหนุ่มว่านด้วยนะครับรักเก่าผ่านไปรักใหม่เข้ามาเยียวยาเป็นเรื่องปกติครับถูกจับตามองว่ามีรักใหม่อีกแล้วหรือเปล่าสำหรับเบเบ้ธันย์ชนกที่ชาวเน็ตชี้เป้าเป็นพิชญ์กาไชยนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีไปถ่าย YouTube ด้วยกันมีภาพลง IG ด้วยกันต่างคนดูต่างเคมีเข้ากันดีนะครับพากันลงเรือจิ้นกันหนักจนหลายคนสงสัยว่านี่ใช่รักใหม่หรือเปล่าล่าสุดนะครับสาวเบเบ้เนี่ยได้โพสต์คลิปอัปเดตคอนโดนะครับที่ทุบเพื่อรีโนเวทท่ามกลางหลายคนนะครับที่ชมว่าอุ้ยต้องอลังการแน่เลยแต่ดันมีชาวเน็ตตาดีนะครับสังเกตหนุ่มเนี่ยที่ยืนคุมช่างอยู่คล้ายกับหนุ่มพิชมากๆเลยจนมีคอมเมนต์กันบอกว่าเห็นแวบๆพิชญ์กาไชยแน่ๆใส่เสื้อสีดำกับแว่นคุยกับช่างใช่ไหมพิชแต่งคอนโดสวยมากไอเดียดีตาดีมากเลยเรานี่ต้องดูอีกรอบนึงซึ่งความจริงนะครับความสัมพันธ์2คนนี้จะเป็นยังไงก็ต้องคอยติดตามกันครับแต่สำหรับแอดนะครับแอดว่าพิชเนี่ยคงมาดูเรื่องคอนโดให้แน่ๆเลยเพราะพิชเนี่ยเขาเป็นคนแต่งคอนโดสวยนะครับไอเดียไอเดียเก๋นะครับ